นะ เดี๋ยว เราจะไปดูกันว่าหนังเรื่องนี้นั้นพวกคุณจะให้คะแนนเท่าไหร่ นะ ไปรับชมกันเลย คำเตือนคลิปนี้เป็นคลิปเก่าของผมไม่ใช่หนังแต่อย่างใด ผมแค่นำมาแต่งเองแค่นั้นแหละ บ๊ายบายเช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้มีชายคนหนึ่งนั้น เขาได้ถูกส่งตัวมาจากรัฐบาล โดยที่เขานำมากับเพื่อนของเขาโดยเขานำไปชื่อปาร์เกอร์ ท่าน หลังจากนั้นเองเขานั้นก็ทำการฟาร์มของไปเรื่อยๆในฐานเขานั้นอยู่ข้างกับเอเลี่ยนสายพันธุ์แสงอาทิตย์และพวกมันนั้นกำลังจะมาแล้ว โดยที่มันหัวหน้านั้นมันนำหน้ามาก่อน หลังจากนั้นในลูกน้องนั้นมันกำลังมาด้วยเขาเลยตบหน้ามันไปสองทีแล้วทำให้มันมึนและหลังจากนั้นมันก็ตกตายไป ในโดยเช่นเธอ หลังจากนั้นเองเพื่อนหลังจากนั้นเองปาร์เกอร์ก็ไป fight กับไอหัวหน้าเอเลี่ยนอย่างฉุกเดือดจนทำให้ไอหัวหน้าเอเลี่ยนมันต้องหนีกลับไปทันทีเลย เขาเลยรีบกลับมาฟาร์มของก่อนเพราะตอนนี้นะมันเริ่มอันตรายมากขึ้นแล้ว เขาเลยซื้อไม้มาเป็นจำนวน64ก้อนสีแท่งเลยหลังจาก เขานั้นพยายามที่จะขูดไอ้บล็อกขนแกะนี่ หลังจากนั้นภาพก็ตัดมาแต่ตอนนี้สถานการณ์เริ่มแย่ลงแล้วก็ดีขึ้นมานิดหน่อยหลังจากนั้นเองไอ้หัวหน้าเอเลี่ยนตัวนึงมันกำลังมาเขาเลยใช้เป็ดตกปลาของเขานั่นเกี่ยวมันมาแล้วทำการต่อสู้กับมันอย่างดุเดือดมันนั้นปล่อยไฟใส่เขาเด็ดดาบมันคนละชั้นกับเขาเขาเลยสามารถจัดการอย่างมันได้อย่าง easy มาก ทันใดนั้น เขาเลยซื้อแอปเปิลทองมา แล้วก็ซื้อลูกไฟมาด้วย เขากล่าวว่าได้จะทำลายฐานเนี่ยเอาไว้ก่อน เขาซื้อแอปเปิลทองพร้อมกับดาบทองมา แล้วเขานั้นก็ เอาดาบเหล็กของเขานั้นไปเก็บ ทันนั้นเองเสี้ยววินาทีเมื่อกี้นี้ไอ้หัวหน้าเอเลี่ยนมันกลับมันมาอีกแล้วแต่มันนะเหมือนจะไปฐานอื่นเขาเลยพยายามที่จะไล่ล่ามัน ทันใดนั้นเองพวกมันน่าทำการหนีไปแล้ว แล้วพร้อมกับอุดหน้าเขาไว้ด้วย เขาเลยปาไฟบอลได้แต่มันหนีมันหลบทันได้อย่าง360องศา แล้วเพื่อนของเขานั้นก็ยังไปต่อสู้กับเอเลี่ยนลูกน้องของมันอยู่ เขาเลยไปบุกฐานของเอเลี่ยนเผ่าไอแสงอาทิตย์ และเอเลี่ยนแสงพระอาทิตย์มันกำลังขึ้นมาเพื่อนเขานั้นปาร์เกอร์เนี่ยกำลังขึ้นมานั้นพยายามที่จะไปตกปลาแต่ไอ้ปาร์เกอร์นั้นเอาบล็อกอุดไว้ ทันใดนั้นเองไอเอเลี่ยนเผ่าแสงพระอาทิตย์นั้นมันกำลังขึ้นมา เพื่อนเขาที่ปาร์เกอร์นั้น ก็หลบไปเขาเลยใช้เป็ดตกปลาที่เกี่ยวมันขึ้นมา ทันใดเองเขาก็ตกมันได้ขึ้นมาแล้วทำการเกี่ยวมันขึ้นมา หลังจากนั้นเขาก็กับปาร์เกอร์ทำการฆ่ามันทิ้งซะแล้วเขานั้นก็บาดเจ็บมาก เขาเลยกลับไปที่ฐานเขาก่อนด้วยความเร่งรีบ หลังจากนั้นเองให้ทุกคนสังเกตข้างบนไว้ดีๆนี่ ตรงเตียงสีเหลือง นั่นเลยครับ ไอเอเลี่ยนตัวนั้นมันออกเกมแล้ว ก็เลยใช้จังหวะที่มันออกเกมทำลายเตียงของเอเลี่ยนตัวนี้ทิ้งไปซะ หลังจากนั้น พอเขานั้นก็เลยจะทำลายเตียงทันที เขาก็ทำ เขาก็ มองซ้ายมองขวาแล้วก็ทำลายเตียงทิ้งทันทีเลย หลังจากนั้นเขาก็กลับบ้านมา หลังจากนั้นพอเขากลับบ้านมาถึงแล้วเขาทำการซื้อบล็อกมาจำนวน223บล็อกพร้อมกับตามรอยเส้นทางไป หลังจากนั้นเองไอเอเลี่ยน เผาแสงอาทิตย์นั้นมันตายไปหมดแล้ว แล้วแต่เขานะพบร่องรอยของเมือกสีขาวที่เต็มพื้นได้หมดเลย เขาเลยตามรอยสีขาวนั้นไปแล้วมันเปื้อนเต็มไปหมดเลย ส่วนตรงกลางนั้นก็เปื้อนเพียบเลย เปื้อนไปด้วยเมือกสีขาว แล้ว หลังจากนั้นเองเขาก็ เจอกับเมือกสีขาวเต็มไปหมด แล้วเขาก็เก็บมรกตมา แบบปกติไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไร เมือกสีขาวก็ไปทำ เขาแล้วเขาก็เก็บเพชรมาด้วย เรื่องก็ปกติดีแต่พอเขาดูรายชื่อข้างๆหน้าตัวแล้วเขาพบว่ามันมีเอเลี่ยนสายพันธุ์หนึ่งที่ค่อนข้างโหดใช้ได้แล้วเพื่อนของเขาก็จัดการไปแล้วตัวหนึ่ง มันคือเอเลี่ยนเผือกและหัวหน้าเอเลี่ยนเผือกกำลังมาเขาเลยปาระเบิดไป2 นัดติด ทำให้มันตั้นตกลงไปแต่มันน่าจะกลับขึ้นมาได้ไอ้ก็เลยปาลูกไฟไปทีหนึ่งแต่มันก็จะปาลูกไฟกลับมาด้วย เขาเลยทำการมาเก็บมรกตก่อนแล้วพอเขามองไปข้างล่างนะมันยังไม่ตกตายไอ้ว่ามันยังไม่โดนเขาเลยรีบกลับ มาตรงกลางก่อนเพราะมันนั้นกำลังจะขึ้นมาแล้ว หลังจากนั้นพอเขากันนั้นกลับขึ้นมา เขาก็ทำการมาซื้อทีนี่พบกับน้ำยากระโดดสูงด้วย และเขานั้นก็ ทำการแล้วมันนั้นกำลังขึ้นมาแล้วเขาเลยปาระเบิดไปแต่มันกลับไม่โดนแต่โดนนิดนึงเขาเลยใช้จังหวะที่มันนั้นเผลอทำการแอบลอบสังหารมาจากข้างหลังและทำให้มันตายอย่างง่ายได้แต่ลูกน้องของมันนั้นมันก็แอบมาข้างหลังเขาด้วยเช่นกันเขาเลยทำการมันได้ easy มากหน้าตาโคตรคล้ายมาริโอเลย หลังจากนั้นทางที่เขาเดินไปอยู่นั้นเป็นฐานของเอเลี่ยนเผือกเขาเลยรีบกลับมาก่อนหมายว่าชะตากรรมของเขานั้นกำลังจะมาถึง หลังจากนั้นเองเขาก็ทำการต่อบล็อกขึ้นมาและเพื่อนเขานั้นที่ชื่อปาร์เกอร์ก็ได้หายไปอย่างปริศนา เขาเลยกินน้ำยากระโดดสูงไปก่อนเพราะตอนนี้ปาร์เกอร์โดนกินไปแล้ว แล้วมันนั้นตามเขามาอย่างติดๆเขาเลยให้ซื้อระเบิดไปก่อนแต่ทันใดนั้นเองเขาเจอควันสีดำแปลกๆเขาเลยปาระเบิดไปทีเดียว แต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเปิดเผยหลักฐานอีกแล้ว หลังจากนั้นเขาก็ทำการต่อบล็อกขึ้นมา หลังจากนั้นเขาก็ทำการรีบกลับบ้านไปทันที แต่อยู่ดีๆก็มีระเบิดมาข้างหลังเขาโดยเขานั้นไม่รู้ตัวเลย แล้ว จากนั้นภาพก็ตัดมาในตอนนี้เขาสามารถทำลายเตียงของเอเลี่ยนเผือกได้สำเร็จ หลังจากนั้นแล้วเขาก็พยายามที่จะตามหาเอเลี่ยนเผือกให้ได้ ทันใดนั่นเองพอเขานั้นมอง ทันใดนั่นเองในระหว่างที่เขานั้นกำลังเก็บเพชรอยู่แล้วเอามาอัปเกรดฐานของเขาตอนนี้ ซึ่งตอนนี้มันสายเกินไปแล้วแหละ แต่พอเขาหันหน้ามาที่ฐานของเขานะโอ้เปิดเผยแล้ว และพอเขาหันหน้ามาที่ฐานของเขานั้นเขาก็ได้พบกับ เอเลี่ยนเผือกสองตัวมองหน้าเขาอยู่จากระยะไกลแต่นั่นไงมันอยู่ตรงนั้น มันนั้นพยายามที่จะมา เขาเลยปาระเบิดไปสองนัดแต่ก็ไม่โดน แล้วเขาก็ปาลูกไฟไปที หนึ่งแต่มันก็กลับไม่โดนด้วยเช่นกันเพราะมันไหวตัวทันเขาเลยใช้จังหวะเนี่ยแหละในการวิ่งหนีไปให้เร็วที่สุดเท่าที่เขาได้สามารถทำได้ หลังจากนั้นพวกเขานัดเดินมาพวกมันนั้นก็เลยจะตามเขามาด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นเขาก็ทำการมาเก็บมรกต หมดแต่ตอนนี้นั้นได้แค่4 เม็ดเอง หลังจากนั้นแล้วก็กลับมาตรงกลางพร้อมกับมาซื้อ TNT ด้วยแต่เอเลี่ยน เผือกตัวหนึ่งมันเป็นลูกน้องของมันนั้นกำลังจะมาก็ได้ปาระเบิดไปทีนึงไม่โดนปาสองปาไปนัดหนึ่งโดนแต่มันน่าแต่หัวหน้านะกำลังจะมาแล้วเขาเลยรีบซื้อยาล่องหนให้เร็วที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ หลังจากนั้นเขาก็เก็บซากมันด้วย หลังจากนั้นพวกมันนั่นก็อยู่ใกล้ เขาเลยใช้จังหวะที่มันเผลอทำการลอบสังหารมันและเรื่องราวนี้ก็จบลงบ๊ายบายนะจ๊ะ